ทีนี้จะพูดเรื่องภพเรื่องชาติให้ชัดขึ้นไปอีกว่า ไม่ใช่ต่อเมื่อเข้าโลงแล้วจึงไปเกิดใหม่ มันเกิดอยู่ในวันเดียวตั้งหลายภพหลายชาตินี่ เดี๋ยวนี้อยากจะพูดว่า แม้กำลังเคี้ยวอาหารอยู่ในปาก ยังไม่ทันจะกลืน เคี้ยวอาหารคำเดียวนี้ เคี้ยวไปเคี้ยวมาอยู่ในปากไม่ทันจะกลืน ชั่วเวลาเพียงเท่านั้นก็อาจมีภพมีชาติได้ตั้งหลายหนหลายครั้ง หรือหลายรอบ เพราะว่าเราเคี้ยวอาหารอยู่ในปากกว่าจะกลืนเข้าไป สมมติว่า2 นาที หรือนาทีเดียวก็เถอะ นาทีหนึ่งตั้ง60 วินาที ใน60 วินาทีนี้ ความคิดอาจจะน้อมไปน้อมมาเรื่องความอร่อย เรื่องความไม่อร่อย หรือว่าคิดอย่างอื่นเพลินไปเนื่องจากความอร่อยนี้เป็นต้น ชั่วเวลาเพียงเท่านี้มันอาจจะเกิดตัวกูของกูได้ เดี๋ยวอย่างนั้น เดี๋ยวอย่างนี้ กว่าจะได้กลืนลงคอลงไป แล้วเคี้ยวคำใหม่อีกกว่าจะอิ่ม กว่าจะกินอาหารอิ่มนี้ เกิดภพเกิดชาติได้นับไม่ถ้วน ถ้าคนมันยังคิดเก่ง รู้สึกเก่ง หรือไวต่อความรู้สึก หรือว่ามันมีอะไรมาแวดล้อมมากเกินไป ชั่วเคี้ยวอาหารกว่าจะอิ่มในหนึ่งมื้อนี้ เกิดภพเกิดชาติได้นับไม่ถ้วน ในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในสูตรที่4มหาวรรค อภิสมยสังยุต สังยุตตนิกาย เล่ม16 หน้า122ว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าราคะนันทิตัณหามีอยู่ในกวลิงกราหานไซ วิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่เฉพาะ และเจริญงอกงามในกวลิงกราหานนั้น ในที่ใดวิญญาณตั้งอยู่เฉพาะและเจริญงอกงาม การก้าวลงแห่งนามรูปย่อมมีในที่นั้น ดังนี้ ฟังถูกไหม มันอาจจะลึกเกินไปจนฟังไม่ถูก ขอกล่าวซ้ำใหม่ว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในกวลิงกราหานไซ วิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่เฉพาะ และเจริญงอกงามในกวลิงกราหานนั้น เมื่อเราเคี้ยวข้าวอยู่ในปาก แล้วรู้สึกอร่อย ด้วยราคะ นันทิ ตัณหาอยู่ เมื่อนั้นวิญญาณจะตั้งอยู่ในขณะแห่งการเคี้ยวคำข้าวนั้น และเจริญงอกงามในข้าวคำนั้น นี้หมายความว่า มันละเอียดจนถึงกับว่า คำข้าวคำเดียว เคี้ยวกว่าจะแหลก กว่าจะกลืนเข้าไป นี้มันมีหลายระยะที่จะให้วิญญาณเกิดขึ้นได้ เป็นวิญญาณหลายๆวิญญาณ อร่อยทีหนึ่ง อร่อยแวบหนึ่ง อร่อยอย่างหนึ่งอีก เปลี่ยนไปอร่อยอีกอย่างหนึ่ง นี้วิญญาณจะเกิดขึ้นใหม่ทุกที ถ้าวิญญาณเกิดขึ้นแล้วก็หมายความว่า สร้างนามรูปใหม่ทุกทีไปด้วยเหมือนกัน ความรู้สึกในใจถูกตั้งขึ้นเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้เป็นไปตามอำนาจของวิญญาณมีกายกับใจที่จะเปลี่ยนไปและเรียกว่ามันทำหน้าที่ของมัน ก่อนนี้มันไม่ทำหน้าที่ เดี๋ยวนี้มันเกิดทำหน้าที่ไปตามกำลังของวิญญาณ วิญญาณเกิดหลายหน นามรูปก็เกิดและดับหลายหน ในขณะที่เคี้ยวข้าวอยู่เพียงคำเดียวเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่า ในที่ใดหมายความว่าในคำข้าวใดวิญญาณตั้งอยู่เฉพาะและเจริญงอกงามการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมมีในที่นั้นคือในคำข้าวนั้น นี้หมายความว่า นามรูปที่ถูกสร้างขึ้นด้วยอวิชชาสังขารนี้มันจะเกิดขึ้นเป็นแบบหนึ่งหนึ่งเนื่องกับคำข้าวที่กำลังเคี้ยวอยู่นั้นเพราะว่าเคี้ยวลงไปทีหนึ่งหนึ่งไม่ใช่ว่ามันเหมือนกันทุกที มันมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปฉะนั้นจึงสร้างนามรูปใหม่ได้หลายแบบกว่าจะกินข้าวเสร็จคำหนึ่งกลืนลงไปในคอ เรื่องซับซ้อนในพระบาลีนั้นยังมีต่อไปว่าการก้าวลงแห่งนามรูปมีในที่ใดคือในคำข้าวใด ความเจริญแห่งสังขารย่อมมีในที่นั้น นี้มันจะย้อนไปทำให้อำนาจปรุงแต่งที่เป็นสังขารนั้นเกิดขึ้นอีก เกิดขึ้นอีกเกิดขึ้นอีกหรือมากขึ้นหรือแรงขึ้นจนกลายเป็นกรรมทางมโนกรรมอย่างแรงขึ้นมาแล้ว เรื่องยังมีต่อไปอีกว่า ความเจริญแห่งสังขารย่อมมีในที่ใด อายติงปุณพวาพินิพพติคือเกิดการเกิดขึ้นเฉพาะในภพใหม่ต่อไปย่อมมีในที่นั้น เมื่อนั่งกินข้าวเคี้ยวข้าวอยู่มีความปรุงแห่งสังขารในที่นั้นก็จะมีการเกิดขึ้นแห่งภพใหม่สืบต่อไปในที่นั้น ไม่ทันลุกจากการกินข้าวก็มีภพใหม่เกิดขึ้นเฉพาะต่อไปในที่นั้น ทีนี้การเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปมีในที่ใด ชาติชรามรณะต่อไปก็ย่อมมีในที่นั้น ข้อนี้ถ้าอธิบายอย่างภาษาคนที่เขาอธิบายกันมันกลายเป็นเรื่องชาติหน้าชาติต่อไปหมด แต่ตัวหนังสือบาลีพระพุทธภาษิตไม่ยอมให้เป็นไปเช่นนั้นได้มีพูดถึงเรื่องที่เกิดนันทะราคะตัณหาในเมื่อกำลังเคี้ยวข้าวอยู่ในปากเท่านั้น ไม่ได้พูดอะไรใหญ่โตมากมาย นี่เรื่องกวเรียงกราหารคืออาหารคำข้าวที่เคี้ยวด้วยปากก็เป็นอย่างนี้